ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะมาไว้เรื่องก็งานถักงานฝีมือ คลิปนี้ก็จะชวนมาถักหมวกหลังเต่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เราไม่ได้ถักลายลูกฟูกกันแล้วนะคะ เราจะถักลายขวัญจะเรียกว่าเดซี่กันแล้วกันนะคะ เป็นลายเดซี่แต่บางคนก็จะเรียกว่าลายพิกุลหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะถัก แบบนี้นะคะ ก็ใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วยังไม่ได้กด subscribe ไลค์แชร์ก็ฝากกดกันด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปถักหมวกลายนี้กัน
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักหมวกกันนั้นนะคะ ก็มาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะใช้ N นะคะ N ถอดได้เปลี่ยนได้กัน อันนี้คือ 40 นะคะ 40 ความยาว แล้วก็อันนี้หัวเข็มเบอร์ 6 นะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัววัด เวลาวัดนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้ อันนั้นก็คือ วัดหัวเข็มนั่นเอง แล้วก็ไหมพรมค่ะ ไหมพรมอันนี้ขนาด 100 กรัมนะคะ ก็ความอ้วนของไหมอยู่ที่ 8 พลายนะคะอ่ะโอเค ว่าแล้วเราก็ไปเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักกันนะคะ เราก็มาประกอบหัวเข็มกันก่อน หัวเข็มแบบนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่าหัว knitting แบบถอดได้นั่นเองนะคะเราก็จะมีตัวนี้นะคะ ไว้สำหรับขันอะไรขันตัวเข็มนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวปิดจุกนะคะ ไว้สำหรับเวลาที่เราต้องการพักงานอย่างเช่น พวกเสื้อผ้าหรือเวลาที่เราถักชิ้นงานแล้วยังไม่เสร็จนะคะ แล้วเราต้องไปทำอันอื่นต่อ เราก็เอาตัวจุกนี้ พักกันได้อ่ะโอเค ตัว P นะคะ ตัวอื่นเราใส่ไปก่อนจ้ะจึ๊บ ใส่หัวเข็มลงไป ทีนี้ถ้าเราไม่ขันชะน็อกเขานะคะ เวลาที่เราถักเนี่ยตรงนี้ก็จะเลื่อนหลุดได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามือเราเนี่ยมันมีเหงื่อนะคะ ก็ไม่ต้องถึงขั้นแบบโอ้มากมาย สักสองทีก็พอนะคะ เขาก็จะไม่เลื่อนหลุดง่ายๆ โอเค เดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ข้อดีของการถักไม้นิดแบบถอดหัวได้ตรงนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนหัวเปลี่ยนเอ็นได้นะคะ ลูกเล่นของเขาก็จะมีความหลากหลายยิ่งขึ้นนะคะ วงขนาด 40 นี้นะคะ ก็สามารถถักหมวกถักชิ้นงานเล็กๆได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ อย่างเช่นเสื้อตุ๊กตาหรืออะไรแบบนี้ ถ้าวงขนาดความยาว 60 นะคะ อันนี้จะถัก เสื้อนะคะ เสื้อผู้ใหญ่เราเนี่ยก็ได้นะคะอ่ะก็จะประมาณไซส์ S M อะไรเงี้ยพอไหว แต่ถ้าเป็น80 ก็จะเป็น L XL นะคะ ถ้า 100 เซนถึง 120 150 ความวงเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวกผ้าปูเตียงนะคะ ผ้าห่มอะไรต่างๆ blah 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 อ่ะโอเค กลับมาในการถักของเรานะคะ ก็อันนี้ก็ไหมอ้วนขึ้นนะคะ เป็นไหม cotton ทำไมถึงบอก 8 พายอ่ะสำหรับมือใหม่ขออนุญาตซูมนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะก็คือตัวไหมของเขาเนี่ย ply ก็คือเส้นนั่นเองนะคะก็คือตรงนี้มันมีทั้งหมด8เส้นฝอยก็เท่ากับว่า8 ply นะคะแต่ cotton ตัวนี้นะคะเป็นการตีเกลียวที่หลวมนะคะเวลาถักก็จะต้องมองกันนิดนึงนะคะเราอาจจะพลาดแทงกลางเส้นได้นะคะโอเควิธีการเริ่มต้นก็เช่นเคยค่ะพัน ลายไหมนะคะ1 2 3 10รอบเหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ส่วนตรงนี้คือช่องถักส่วนตรงนี้คือตัวแทงไหมนั่นเองโอเคความยาวประมาณนี้นะคะขวัญก็จะขึ้นประมาณ วันนี้จาก80นะคะขอเพิ่มเป็นอีก4เซนอีก4ห่วงก็เป็น84แล้วกันโอเคพับทบอันนี้20เดี๋ยวไปให้ได้80ก่อนค่ะ โอเคเราก็เหลือไว้นิดนึงนะคะก็ ทำการถักดับเบิลห่วงก็คือดึงไหมจากตรงแกนกลางมาเกี่ยวนิ้วโป้งและมานิ้วชี้ ก็เป็น2ห่วงนะคะนับต่อ3 4จริงๆขวัญก็ได้ถักหมวกจากคลิปที่แล้วไปบ้างแล้วนะคะก็สำหรับมือใหม่ก็น่าจะพอถักกันได้นะคะได้ไม่ได้ยังไงก็เขียนคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลายอีกลายหนึ่งนะคะซึ่งลายนี้เราจะถักแล้วเราจะค่อยๆลดนะคะชิ้นงานเขาก็จะมีความ ก็เลยนะโค้งเป็นหลังเต่ามากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้โอเคค่ะขวัญขอนับก่อนนะคะพูดไปนับไปแล้วเดี๋ยวจะงงสับสนขออนุญาตไปขึ้นให้ได้84ห่วงก่อนแล้วมาเจอกันอีกทีค่ะ โอเคค่ะคือนับแล้วมันได้82แล้วปลายไหมมันไม่พอเนาะโอเควิธีการของขวัญนะคะก็คือดูดีๆนะคะถ้ามันไม่พอแค่2ห่วง บิดไหม ห่วงที่1บิดไหมแบบนี้นะคะแล้วก็คล้องเข้าไปห่วงที่2อันนี้ก็จะเป็นการเติมไหมนะคะคลิปนี้นะคะก็จะทำให้พอดีเป๊ะเลยนะจากคลิปที่แล้วขวัญจะบวกไว้1แล้วก็ทำการรวบใช่ไหมคะแต่คลิปนี้เราจะถักในลักษณะถักต่อกันไปเลยนะคะโอเคก็ขึ้นทั้งหมดแล้ว84ห่วงนะคะเพราะว่าลายที่ขวัญจะถักขอบตรงนี้เนี่ยคือลายลูกฟูกใหญ่นะคะก็คือการหักแล้วให้หาร4ลงตัวนั่นเองโอเคเวลาเราจะถักนะคะให้ไหมนะคะอยู่ขวามือ ฮึบสำหรับคนที่ถนัดขวานะคะส่วนใครอยากจะดูไหมแบบลูกฟูกเล็กทั้งใบแล้วถักรวบนะคะก็เดี๋ยวขวัญจะแปะเอาไว้นะเอาไว้ที่ท้ายคลิปวีดีโอนะคะส่วนใครนะคะอยากจะทำลาย knitting แบบต่างๆอะไรก็ตามไปดูในช่องในช่องของขวัญก็จะมี playlist นะคะ เอาไว้นะก็ไปตามกันได้ค่ะ playlist นิตติ้งพื้นฐานโอเคเราเริ่มถักกันเลยค่ะ ถามว่า2ห่วงตรงนี้เป็นผลไหมไม่ค่ะ ในแถวแรกนะคะจะค่อนข้างถักยากนิดนึงก็อยากดึงแรงนะคะ แบบนี้เราก็ปลดออก โอเคพยายามให้ปริยาเขาอยู่ใต้ไม้ไว้ตลอดนะคะ ในครั้งที่2อ้อมไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็แทงขึ้นหรือการถัก purl step ที่2พัน step ที่3ปลดออกดูอีกทีนะคะ แทงขึ้น พัน ปลดออกอ้อมไหมลง ถัก knit โอเคก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปจนรอบเลยถ้าเราถักงานไม่ผิดนะคะถูกต้องทุกอย่างนะคะมันจะจบท้ายด้วย purl 2ห่วงนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะจบตามนั้นจริงหรือสักครู่ค่ะ ก็คล้องไปแบบนี้ได้เลยนะคะโอเคเห็นลาย knit นะคะก็ถัก knit นะก็จะเป็นลักษณะแบบเปียแบบนี้ก็แทงลงค่ะ อ้อมไหมขึ้นมา แล้วเราก็ถัก purl ตรงนี้เราจะต้องดูกันนิดนึงนะคะเพราะว่าไหมตรงนี้มันจะบิดเบี้ยวได้งานเราจะเสียนั่นเองนะคะก็จ้องกันนิดนึง โอเคเดี๋ยวไปถักกันต่อเลยค่ะ มือใหม่อาจจะงงนะคะว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไปแถวแล้วหรือยังสังเกตว่าแถวทางด้านขวามือของเราจะเตี้ยกว่าแถวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นลักษณะของการถักนั่นเอง บอกเอาไว้สำหรับมือใหม่ค่ะ นี่คือชิ้นงานที่บิดนะก็ค่อยๆจับ ถักสูงขนาดไหนลายลูกฟูกใหญ่เราจะถักสูงกันขนาด2นิ้วนะคะหรือถ้าใครชอบนับแถวก็จะอยู่ประมาณโดยประมาณ 12-13 แถวนะคะแล้วแต่น้ำหนักมืออันนี้ไม่เจาะจงจำนวนแถวก็แล้วกันนะคะถักไปแล้วก็วัดไปก็ได้ค่ะนะคะโอเค โอเคเราก็มาจนสุดขอบแล้วเนาะ ก็ถักจนจบลายเลยค่ะ จากนั้นแล้ว เราก็จะถักนิด1แถวนะคะนิดทุกหลักเลยนะคะ1แถวเพื่อเป็นการคั่นลายนะ โอเคเรามาวัดกันค่ะ ก็ใต้ไม้นะคะก็อยู่ที่2นิ้วพอดีโอเคจากนั้นล่ะคะในแถวนี้เราจะถักนิดทุกหลักเลยนะคะ แล้วเรามานับกันดูว่าเราจะได้ทั้งหมด84ห่วงหรือเปล่า โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาถักลายนี้กัน ลายนี้นะคะเขาก็จะหาร4ลงตัวนะคะแล้วก็ถักสูงไปทั้งหมด6แถวแถวที่1นะคะเราจะถัก purl นะคะทุกหลักทุกห่วงกันเลยนะคะ แบบนี้ไปจนจบแถวค่ะ แถวที่2เราก็จะมาถักลายกัน ก็อย่างที่บอกมี4ห่วงใช่ไหมคะห่วงที่1เราจะถักตัว purl ค่ะ อ้อมไหมลงจากนั้นแล้วเราจะรวบ3ห่วงนะคะ ในหลักเดียวกัน แต่เราจะไม่ปลดออกนะคะเราควักขึ้นมาแบบนี้โอเคเป็นนิดค่ะอ้อมไหมขึ้นมาแทงสวนกลับเข้าไปนะคะในไม้แล้วก็ถัก purl หลักที่2โอเคอ้อมไหมลง ไหมตัวนี้เขาจะ8พาย นะคะก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเขาจะค่อนข้างหลวมนะคะโอเคแล้วก็ถักนิด โอเคเราก็เติมช่องว่างเรียบร้อยแล้วลายเขาก็จะบิดๆแบบนี้ถักจนจบแถวเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในแถวที่3เรามาซ้ำลายในแถวที่2กันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ้อมไหมขึ้นมาแล้วเราก็
โอเค
ถัก purl 1หลักค่ะ จากนั้นแล้วเราก็รวบนิดแบบ3ห่วง นะคะ ค้างไว้โดยลักษณะแบบนี้ก็คือบิดไหมนั่นเองอ้อมไหมขึ้นมาจากนั้นแล้วก็แทงสวนกลับค่ะ แล้วก็ถักเพิ่มอีก1หลักเป็นหลักที่2ในห่วง3หลักเมื่อกี้นะคะอ้อมไหมลงจากนั้นแล้วบิดไม้และ จิ้มลงไปใน3ห่วงแล้วก็ถักนิดลอดออกมา ด้วยความที่เขาเป็น cotton นะคะ8เส้นแบบนี้อ่ะ ก็ต้องดูกันนิดนึงระวังนะคะไหมแตก โอเคปลดออกค่ะ ห่วงเขาก็จะบิดแบบนี้เรามาต่อกันในแถวที่3อ้อมไหมขึ้นมา จากนั้นเราก็จะถักลายลูกฟูกเล็กหรือการถัก purl 1ห่วง knit 1ห่วงแบบนี้นะคะ มันจะค่อยๆกันนิดนึงเราต้องค่อยๆดูแล้วก็พยายามถักให้เต็มชิ้นงาน นะคะแบบนี้ไปทุกหลักเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในแถวที่4ค่ะ โอเคค่ะเราก็จบกันในแถวที่3ละต่อกันในแถวที่4นะคะ4 5แล้วก็6นะคะขวัญก็จะถักนิดไปตลอดทุกห่วงเลยนะคะ3แถวนี้นับด้วยนะคะว่าใน3แถวนี้เรายังคงได้84ห่วงอยู่หรือเปล่าค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตำแหน่งช่วงที่บิดลายแล้วมันจะทำให้เราเจ็บมือนะคะ ปล่อยผ่านแบบนี้เลย โอเคค่ะก็ถักมาสักระยะแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาวัดกันเวลาวัดนะคะเราก็จะวัดจากขอบใต้ไม้นะคะวางบนโต๊ะ แล้วก็วัด ก็ตอนนี้ก็เกือบ8นิ้วแล้วนะคะก็อีกประมาณแถวหนึ่งโอเคขวัญก็นะคะในแถวที่4ของลายนะคะก็ถักไปทั้งหมด12หลักแล้วก็ขั้นลายนะคะเพื่อทำการลดช่วงลายเขานั่นเองโอเคก็12หลักแล้วก็ลดทีเราก็จะเหลือทั้งหมด7ช่วงลายนะคะโอเคตอนนี้เราก็ถักนี้ไปก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแถวถัดไปเราจะเริ่มลดลายกันแล้วค่ะ
โอเค จากนั้นแล้วนะคะ 12 ใช่ไหมคะอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็หลักที่ 10 เราจะเหลือไว้คู่หนึ่งนะคะทำการแทงรวบนั่นเองนะคะเอากล้องเบลออ่ะแทงรวบนะคะ ก็คือช่วงลายนี้เราก็จะเหลือทั้งหมด 11 ช่วงลายนะคะ แล้วก็ลดครั้งที่ 7 ก็จาก 84 ลด 7 ก็จะเหลือ 77 นะคะ เราจะลดในช่วงตำแหน่งที่เป็นการถักนิดทั้ง 3 แถวนั่นเองนะคะ ไม่งงเนอะอ่ะเหมือนกันค่ะ ลดอีก 1 รอบนะคะ ก็เมื่อกี้เราถักไป 10 แล้วก็ลด1เนาะ ตอนนี้เราก็ถักไป 9 แล้วก็ลด 1 นะคะ โอเค ก็ระวังกันนิดนึงเพราะว่าไหมเขาค่อนข้างจะ ไปเกลียวรวมนะคะ โอกาสที่เราจะถักแทงกลางเส้นมีสูง 5 6 7 8 แล้วก็ 9 โอเค ลดครั้งที่ 2 โอเค เดี๋ยวไปลดต่ออีก 6 รอบค่ะ แล้วก็ หลักที่ 9 รวบครั้งที่ 7 นะคะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด7
ลายมันจะต้องหารด้วย4ลงนะคะเพราะฉะนั้นตามลายของเขาตอนนี้3แล้วเนาะ3แถวแล้วนะคะอ้อมไหมขึ้นมา ใครจะถักแบบไม่ต้องยุ่งอย่างขวัญก็ถักนิดไปตลอดนะคะก็ได้แต่ขวัญอยากจะใส่ลายไงก็เลยนะคะมีความยุ่งยากกันนิดนึงโอเคหลักที่1เราก็ ถักเพอค่ะ โอเค หลักที่2เราจะสวน purl ขึ้นมาทั้งหมด2นะคะรวบ purl นั่นเองฟึบโอเค งงไหมไม่งงเนอะ จากนั้นนะคะ เราก็จะถักต่อไปอีก1 2 3 4 5ถัก purl ไปอีก5หลักแล้วเรามารวบ purl อีกครั้งหนึ่ง ดูอีกทีนะคะ การรวบแบบ purl ก็คือแทงขึ้น2ห่วง แล้วก็ถักเกี่ยวปึ๊บ เอาตัวห่วงคั่นออกปึ๊บ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ ถัก purl อีก1ห่วง ถัก purl หัวและท้ายนั่นเองนะคะ จาก70ห่วงลด8เราจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย โอเค เมื่อครู่นี้มีการ excellent <laughs> กันได้นะคะ โอเค70นะคะ ลดหัวลดท้ายนะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่56นะอ่ะเดี๋ยวขอใช้เครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งไปแล้วจ้าณตอนนี้นะคะอ่ะกล้องไม่รับ โอเค70ห่วงนะคะ เราลดไปทั้งหมด14ครั้งนะคะ แถวถัดไปเราจะได้ทั้งหมด56ห่วง56ห่วงแล้วเราก็จะจับเขาใส่ลายไปก่อนนะคะ ดูกันว่าลายเขาหาร4ลงจะได้เท่าไหร่ โอเค ลงตัวไม่มีจุดทศนิยมอ่ะว่ากันไปตามนั้น ใครจะลดแบบถักนิดไปทุกหลักเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน โอเคค่ะ เดี๋ยวขวัญไปลดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามานับกันอีกที
โอเค
ก็ณตอนนี้นะคะ เราก็ใส่ลายแถวที่2ไปเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าเขาเริ่มห่างนั่นหมายความว่าชิ้นงานเขาจะเริ่มตึงนะคะ อันนี้เราใส่ตามลายไม่ได้ลดอะไรเลยนะคะ แถว2กับแถว3เราจะใส่ตามปกติ เดี๋ยวเราจะเริ่มลดกันในแถวที่ 4กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานเขาก็จะค่อนข้างตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวแถวที่3เราก็จะไปใส่นิดหนึ่งห่วงเพิ่มหนึ่งห่วงกันไปก่อนนะคะ เห็นลายอะไรก็ถักตามนั้น นะคะก็จากด้านล่างนะคะ ทั้งหมด84 ห่วงก็จะทำได้ลายทั้งหมด 21 ลายนะคะพอมาถึงณตรงนี้ 56 ห่วงนะคะ เราก็จะอยู่ประมาณ 14 ลายนะคะอ่ะก็จะค่อนข้างตึงละถามว่าเราจะถักลดไปถึงเมื่อไหร่ ก็ไม่ต้องถึงขั้นขนาดว่าเราจะต้องลดจนถึง ไม่มีช่องลดเลยนะ ถึงแบบสุดอันนั้นเราต้องเปลี่ยนจากไม้นิดวงกลมแบบนี้นะคะ เป็นไม้เซ็ตนะอ่ะก็จะมีความยุ่งยากสำหรับมือใหม่นะคะ โอเค ตอนนี้8แล้วนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะลดแค่2แถวนะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็ถัก ไป3ละ4ถักนี้เลยค่ะ5แล้วก็พยายามจิ้มไม่เต็มนะคะ หลักที่6แล้วเราก็รวบนะคะอ่ะ แบบนี้ไปทุกหลักก็ จาก56นะคะลดไปอีก7ห่วงก็จะเหลือ
ตอนนี้
49จาก49นะคะ อ่ะ เราก็จะลดอีก1ครั้งค่ะ2 3 4ถ้ามีขุยบ้างไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าสไตล์ของไหม cotton หรือฝ้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นทรงเนี้ยค่ะนะคะ โอเค1 2 3 4 5แล้วก็อันที่6รวบ56นะคะเหลือ49ลดไปอีก1อีก7นะคะก็จะเหลือ 42รวบเขานะคะจาก42หลักนะคะจับรวบเขาทุกหลักเลยนะคะก็อยู่ประมาณ21หลัก
ก็จะทำการ
นะ รวบเพื่ออะไรเพื่อที่ง่ายกับการที่เราจะเย็บปิดหัวมุมเขานั่นเอง นะคะเราก็อย่าลืมค่อยๆปลดตัวมาร์คของเราออกด้วยนะคะไม่ต้องแถมไปนะ โอเคค่ะ ก็แบบนี้ แล้วก็เอาตัว mark ออกไปเก็บที่เดิม เราได้แล้วนะคะปลดออกหมดแล้วเราก็เหลือปลายไหมให้ยาวนิดหนึ่งนะคะไว้สำหรับเย็บเก็บชิ้นงานเขานั่นเอง ก็ขอแอบวัดนิดหนึ่งว่าเท่าไหร่ ก็โดยประมาณนะคะอยู่ที่9นิ้วนะคะจากตัวจ้ำขอบนะคะขึ้นไปถึงยอดบนสุดโดยประมาณก็จะใช้ไหมพรมประมาณกลุ่มกับอีกน้อยหนึ่งนะคะ100กรัมนะคะก็จะเพิ่มขึ้นอีกเดี๋ยวเราเอาเข็มไหมพรมนะคะมาร้อยปลายแล้วก็ร้อยเก็บ ความที่เขาแตกเนาะก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ ปลดเขาก็คือ เอาออกจากไม้แบบนี้เลย แทงเต็มนะคะ ระวังกลางไหม แล้วก็ค่อยๆลูดไหมออก ผลักให้ค่อยๆเข้ามาป้อนเข้ามาอยู่บนหัวเข็ม ด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็ค่อยๆปลดออก มันก็จะเป็นรูแบบนี้ แล้วเราก็ เนาค่ะ จิ้มขึ้นจิ้มลงให้ใกล้กับรูที่เรารูดเอาไว้เมื่อครู่นี้ ดึงให้ห่วงเขาชิดติดกันในแบบนี้เลยนะคะจากนั้นแล้ว อย่าลืมมัดปมเขาด้วย ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับ เย็บซ่อนไปข้างใน แล้วก็เก็บหนวดรอยต่อทั้งหมดนะคะก็เป็นอันเสร็จชิ้นงานค่ะ
โอเคค่ะ ก็ถ้าใส่ 9 นิ้วเต็มๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่โดยมากเขาก็จะพับขึ้นกัน นะคะ เราก็จะใส่ลายถึงยอดหัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอเราพับถึงณจุดมาร์คก็จะ สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้ โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็เป็นไกด์ไอเดียให้กับมือใหม่หัดถัก knitting นะคะ อยากจะถักลายหมวกแล้วก็ ถักจนกระทั่งถึงปลายยอดแล้วก็ลด ช่วงหลังเต่าแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe like แชร์เป็นกำลังใจก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดส่วนคลิปนี้ก็ขอไปกันก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บาย